เปรียบเทียบไฟ 5 ตัวตั้งแต่ถูกยันแพงนะคะ เปลี่ยนบ้านของเราให้กลายเป็นสตูดิโอ คือใน TikTok เนี่ยเขาฮิตไฟนู่นไฟนี่กันมากนะคะ ทางเราก็คืออดใจไม่ไหว ก็เลยซื้อมาลอง ใครที่สนใจเหมือนกันนะคะ ก็สามารถมาดูรีวิวนี้ได้เลยว่าซื้อมาแล้วมันเหมาะกับการทำอะไรแล้วแบบคุ้มไหมกับการซื้อมาทุกคน แต่ที่นุ่นเลือกมาให้ 5 ตัวนี้นุ่นก็คิดว่ามัน work สมคำล่ำลือจริงๆ และอันนี้นะคะก็เป็น setting ไฟแบบที่ 1 นะคะ สำหรับใครที่แบบชอบนั่งโต๊ะต่างๆนะ ตอนนี้นะคะก็จะมีเป็นไฟ Photolex ตัวนี้แบบเป็นไฟ key light ให้หน้านวลได้นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น Ulanzi ตัวนี้นะคะไว้ติดกับโทรศัพท์ด้วย ใส่กับขาตั้งกล้องก็ได้ ไฟสวยก็ทำให้หน้าสวยขึ้นจริงๆ อันนี้คือการปิดไฟ Photolex นะคะ และก็ปิดไฟ Ulanzi ก็จะได้เป็นสภาพนี้เลยทุกคน สำหรับใครที่งบน้อยนะคะ ต้องเจอตัวนี้เลยก็คือไฟตั้งโต๊ะอ่านหนังสือ ตัวนี้คือแบบเหมาะมากสำหรับใครที่ชอบอัดคลิปบนโต๊ะ แล้วก็แบบแต่งหน้าไปคุยไปอะไรเงี้ย เล่าเรื่องแล้วมันดูแบบอันเนี้ยดูธรรมชาติมากทุกคน เนี่ยเราก็จะตั้งไว้แบบตรงๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ส่องหน้ามา ซื้อ2อันก็จะดีทุกคน ปรับได้3สีนะคะ 1 2 3 สามารถปรับความแรงความเบาได้ด้วยการกดค้างไว้แบบนี้ ที่นุ่นซื้อมาเขาจะเป็นแบบเสียบสายชาร์จนะคะ ข้างหลังตรงตูด นี่เสียบสายชาร์จ แล้วก็หรือว่าจะเสียบคาไว้ตลอดเลย หรือว่าเอาออกก็ได้นะ ทำให้แบบเวลาเราตั้งโต๊ะเนี่ย โต๊ะเรามันดูไม่รกรุงรังมากเกินไป แล้วตัวเนี้ยเห็นไหม มันดีมาก คือมันบิดไปบิดมาได้เลยนะคะ มันแบบเหมือนเป็นลวดอ่ะ อันนี้100กว่าบาทนะทุกคน หลักร้อย ที่มันเป็นไฟแบบเป็นแม่เหล็กนะคะ ติดกับห้องอ่านหนังสือ ติดกับ โต๊ะแต่งหน้าต่างๆ ถ้าเรื่องถ่ายคลิปเนี่ย มันเหมาะกับการเอามาตั้งแล้วก็ลบเงาที่คอค่ะ แล้วทำให้ตัวเราอ่ะไม่ดำทุกคน ปรับได้3สีเหมือนกันนะจ๊ะ นี่นะคะ เราก็เอามาตั้งไว้ข้างๆ หรือว่าตั้งไว้ข้างล่างอย่างนี้ก็ได้ มันก็จะทำให้แบบว่าสว่างเพิ่มขึ้นไปอีก ตัวนี้ก็นวลตามากนะทุกคนแบบเลิศอะถ้าใครที่แบบไม่ขี้เกียจก็ถือถ่ายไปเลยนะคะ <laughs> แบบนี้ 2 อันนี้ก็คือหลักร้อยทั้งคู่นะคะ แล้วข้อดีของไฟแบบนี้นะคะ ก็คือเวลา setting มันไม่เวอร์วังอะทำให้เรารู้สึกสนิทสนมกับคนดูมากขึ้น แบบเหมือนเราแบบนั่งเล่าอะไรเงี้ยคุยเล่นกับเพื่อน แล้วไฟมันไม่ดูแบบสตูดิโอมากเกินไปนึกออกไหมมันยังดูแบบเหมือนเป็นคนธรรมดาอยู่ เหมือนคุยกับเพื่อนในยามดึก ตัวนี้เขาจะเป็นสายชาร์จ Type C นะคะ แล้วก็ชาร์จเสร็จแล้วก็สามารถใช้ได้เลย นุ่นคิดว่ามันก็ work อยู่นะตัวเนี้ย เวลาสมมุติว่าเขาจะมีที่แปะมาให้ใช่ไหมเป็นกาวสองหน้านะคะ แล้วก็แปะแล้วก็จะแบบเป็นที่ติดกับตรงนี้ ทำให้สร้างบรรยากาศในห้องได้ดีนะคะ เนี่ยเวลาที่นุ่นนั่งอ่านหนังสือนะคะ แล้วก็เอาไฟตัวนี้มาติดไว้ตรงนี้เลย นี่น่ารักมาก แบบที่ 3 อันนี้นะคะที่นุ่นใช้อยู่นะก็จะเป็นไฟข้างหลังเป็น Photolex นะคะ เป็นไฟฉายที่แบบว่าใครที่บ้านไม่มีหน้าต่างหรือว่าแสงส่องไม่ถึงนะคะ แล้วอยากได้ feel แบบพระอาทิตย์ตกดินอย่างเงี้ยนุ่นแนะนำตัวนี้เลยมันเอาไว้ส่องพื้นหลังได้แบบสวยมาก เหมือนที่นุ่นส่องให้ดูอยู่ตอนนี้นะคะ แต่ว่า Ulanzi เนี่ยนุ่นก็จะส่องแบบนี้นะทุกคน ซึ่ง Ulanzi มันเพิ่งแบตหมดไปเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือคลิปก่อนหน้าที่นุ่นถ่ายมามันจะเป็นประมาณนี้ แล้วถ้ามีไฟ Ulanzi นะคะ เขาก็จะสามารถเปลี่ยนได้หลายสีมากทุกคน และที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยก็คือไฟไลฟ์สด 24 นิ้ว ซึ่งตัวนี้นุ่นคิดว่าคุ้มมาก เพราะว่าราคามัน 435 บาทเองนะคะ เปลี่ยนได้ 3 สีนะคะ ก็คือสีขาว สีเหลือง แล้วก็สี warm light นะคะ แล้วไฟมันแรงมากทุกคน เมื่อก่อนนุ่นซื้อ ring light อ่ะมันก็เกือบพันนะคะ น่าจะเป็นพันอยู่อ่ะ แล้วไฟก็จะแรงแบบประมาณอย่างเงี้ย แต่ตอนเนี้ยมันเหลือแค่ 435 คือแบบวิวัฒนาการมันไปได้เร็วมากนะคะ แต่ว่าไฟอ่ะคือแรงเหมาะสำหรับการไลฟ์สดแล้วก็ถ่ายคลิปแบบนี้มากๆ เราก็สามารถแบบเปลี่ยนจากรีโมทได้เลย คือเราแบบนั่งอยู่ไกลๆอย่างเงี้ยเราก็กดได้เลยนะคะ จะเอาแบบอ่ะสีเหลืองขึ้น สีขาวขึ้นอย่างนี้นะคะ ก็ปรับได้เลยทุกคน คือมันแบบ เกินราคาไปมากนะคะ แล้วรีโมทนี่ไม่กะโหลกกะลานะทุกคน มันปรับได้จริง อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบปิดไฟไลฟ์สดนะ แต่ถ้าใครที่แบบอยากได้แบบปึ้งนะคะ แบบดูสตูดิโออย่างเงี้ย ก็สามารถเปิดไฟไลฟ์สดขึ้นมาได้เลย ให้ผิวผ่องขึ้นนะ เอ้ย นุ่นใช้แบบ DJI มันก็เลยถ่ายมาแล้วดูดีนะ นุ่นก็เลยจะถ่ายจากกล้อง iPhone 14 Plus ของนุ่นนะคะ จากกล้องหน้าให้ดูเลยว่า อันเนี้ยก็จะเป็นแสงที่ได้จริงๆ มีไฟอ่านหนังสือ ไฟแม่เหล็กนะคะ แล้วก็ข้างหลังเป็น Photolex นะคะ แล้วนุ่นเพิ่งจะชาร์จ Ulanzi เสร็จนะ มีแบบสีเหลือง สีฟ้าอย่างนี้นะคะ ปรับแบบนี้ กดค้างไว้นะคะ นี่เห็นไหม มันปรับสีได้เยอะมากทุกคน ใครจะเอาไปส่องพื้นหลังนะ ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง มีไฟปาร์ตี้รถฉุกเฉิน เหมาะสำหรับการที่แบบไปถ่ายหนังสั้นน่ะ และอันนี้ก็จะเป็น setting ไฟที่นุ่นชอบมากที่สุดในช่วงนี้แล้วทุกคน ไม่ว่าเราจะถ่ายกับกล้องอะไรนะคะ มันก็สวย ก็คือ setting ที่แบบไฟไลฟ์สด 24 นิ้ว แล้วก็ข้างหลังจะเป็น Photolex แล้วก็ Ulanzi ที่นุ่นบอกไปนะคะ อันเนี้ยนุ่นใช้โทรศัพท์ iPhone 14 Plus ในแบบว่าโหมดภาพยนตร์กล้องหน้าถ่ายนะคะทุกคน ยิ่งถ้าละกล้องเราอ่ะแบบไม่ได้profess มาก ไม่ได้รูรับแสงเยอะ ถ้าเรามีไฟเยอะมันก็ทำให้แบบคลิปของเราดูสวยได้ แล้วเวลาเรามีไฟอ่ะทุกคนนึกออกปะบางทีเราไม่ต้องรอว่า เอ้ย ฝนจะตกฟ้าจะร้องหรือว่าแบบมืดแล้วอะไรเงี้ย เราไม่ต้องรอแสงแดดอะถึงเราจะแบบถ่ายได้ เรามีอารมณ์จะถ่าย เรามี feel จะถ่ายเมื่อไหร่ เราก็สามารถตั้งไฟถ่ายได้เองเลยนะคะ แต่อันนี้นุ่นก็จะมีเปิดไฟข้างบนห้อง แล้วก็เปิดหน้าต่างนิดนึงด้วย อันนี้ก็คือปิดหน้าต่างแล้ว มันก็เลยแบบว่าเหมือนตรงเนี้ยมันจะขาดแสงไป ด้วยความที่ปลั๊กไฟห้องนุ่นตอนนี้สายมันยาวไม่ถึง นุ่นก็เลยต้องเสียบไฟไลฟ์สดมาไว้ฝั่งนี้ แต่จริงๆ สมมุติถ้าเราเอาไฟมาไว้ข้างหน้าเราเลยอ่ะ หน้าเรามันก็จะสว่างแบบพร้อมแบบนี้เลยทุกคนนึกออกปะมันก็จะแบบสว่างทั้งหน้า แล้วก็ปรับสีได้ ถ้าเราจะเอาขาวอะไรเงี้ย มันถูกมันดีอ่ะทุกคนอันเนี้ยอย่าลืมไปตามกันนะ แค่ 400 กว่าบาทอ่ะ ได้ขนาดนี้คือแบบคุ้มมากแล้ว ถ้าปิดไฟไลฟ์สดปึ้ง ใครที่สนใจตัวไหนนะคะ สามารถกดลิงก์ใน description ได้เลย นุ่นจะแปะลิงก์ไว้ให้ทุกตัวเลยนะคะ ที่นุ่นซื้อมา แล้วใครที่มีวิธีการจัดไฟยังไงนะคะ ก็สามารถแชร์กันมาได้นะ ส่วนตัวนุ่นคิดว่าบางทีมันก็ไม่ได้อยู่ที่ไฟหรอก ก็อยู่ที่เราด้วยนะ เราแบบมีกระจายจะถ่ายหรือเปล่า ไฟเนี่ยมันก็ช่วยให้เรามีความมั่นใจขึ้นแบบสวยขึ้น แต่ว่าบางทีการที่เราไม่มีไฟอ่ะ คลิปมันก็อาจจะได้ยอดวิวเยอะกว่าก็ได้ มันไม่มีอะไรการันตีนะคะ ไฟก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้แบบคลิปสวยขึ้น นุ่นก็เลยแบบว่า แบบเป็นพวกชอบบ้าอุปกรณ์นะทุกคนนั่นแหละ คอนเทนต์ไม่มานะคะ แต่ว่าไฟมาก่อน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย